สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมและรับฟังรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะกลับมาพบกันเช่นเคยกับดิฉันชนกพรโพธิสารสดทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมหาสารคามทั้ง2ระบบ AM 531 กิโลเฮิรตซ์และ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ค่ะพร้อมกันนี้นะคะเรายังได้บันทึกรายการนี้หลังจากออกอากาศวันนี้แล้วนะคะเพื่อนำไปออกอากาศผ่านทางเคเบิลทีวีทั้ง3แห่งของจังหวัดมหาสารคามตลอดจนสถานีวิทยุกระจายเสียงที่ท่านกำลังติดตามรับฟังกันอยู่ค่ะวันนี้กับรายการ นานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะที่จะต้องขอความร่วมมือประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามรวมไปถึงคนที่อยู่ในท้องถิ่นเพราะว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของการจัดแข่งขันกีฬาที่จะต้องรวมเอาคนที่อยู่ในท้องถิ่นมาร่วมด้วยซึ่งก็มีการแข่งขันผ่านไปหลายรอบแล้วในรอบคัดเลือกนะคะโดยในช่วงระหว่างวันที่ 1-8 พฤศจิกายนนี้นะคะจังหวัดมหาสารคามได้เป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ 12 หรือว่าไทยคัพซึ่งเรื่องนี้นะคะเราเป็นการจัดแข่งขันรอบคัดเลือกเพื่อเป็นตัวแทนเขต 4 ในเขตภาคอีสานตอนบนค่ะวันนี้แขกรับเชิญของรายการก็จะมาพูดคุยเรื่องนี้แล้วก็ประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ผ่านทางรายการกันด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะแขกรับเชิญของรายการของเราค่ะผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมหาสารคามคุณปราณปิยาพลเยี่ยมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้สวยมาเลยนะคะวันนี้วันจันทร์ค่ะกับรายการสาระนาราสาระกับผู้ว่ามหาสารคามอยากให้ผอ.ตอบนะคะได้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าความสำคัญของกีฬาไทยคัพ กับเรื่องของการจัดแข่งขันกีฬาที่เกี่ยวข้องกับคนในท้องถิ่นนี้มีความเป็นมายังไงคะ
ค่ะก็กราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะคะ ในฐานะที่เป็นผู้แทนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ใน พื้นที่จังหวัดมหาสารคามก็อยากจะกล่าวถึงที่มาที่ไปของ การแข่งขันไทยคัพมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทยนะคะว่ามีความเป็นมายังไงนะคะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยร่วมกับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะแล้วก็กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะได้ร่วมมือนะคะกันจัดมหกรรมกีฬาไทยคัพเนี่ย
ค่ะ
ผ่านมาแล้ว11ครั้งนะคะ 11ครั้งนะคะแล้วก็ปรากฏว่านะคะทางบริษัทสิงห์ก็ประเมินว่า
ค่ะ
กิจกรรมเนี้ยได้รับความสนใจนะคะจากพี่น้องประชาชนทั่วทุกภูมิภาคนะคะ เพราะว่าแข่งขันเนี่ยจะครอบคลุมทุกเขตทั่วประเทศนะคะ ซึ่ง ได้รับความสนใจแล้วก็มี ทีมนักกีฬานะคะเข้าร่วมสมัครการแข่งขันเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมนะคะส่งเสริม ให้ประชาชนนะคะทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ชุมชนเองนะคะแล้วก็ ทั้งนักเรียนนักศึกษาเองสามารถที่จะเข้ามาร่วมการแข่งขันนี้นะคะซึ่งบริษัทมองว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขามองก็คือรักถิ่นกำเนิดนะคะตลอดจนรักหวงแหนชาติบ้านเมืองนะคะโดยเอานำกีฬามาเป็นเรื่องของความรักความสามัคคีนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งในการดำเนินการจัดการแข่งขัน กีฬาไทยคัพครั้งนี้นะคะ จังหวัดมหาสารคามนะคะก็ได้รับเกียรตินะคะจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นให้เป็นเจ้าภาพนะคะจัดการแข่งขันนะคะ คัดเลือกตัวแทนเขต4ก็คือ10จังหวัดอีสานตอนบนนะคะ
อืม
ในวันที่ 1-8 นะคะที่คุณกุ๊กไก่ได้กล่าว1-8 พฤศจิกายนนะคะค่ะก็อยากจะนำเรียนข้อมูลเบื้องต้นให้ทราบค่ะ
พฤศจิกายน นี่คือ ค่ะเป็นความสำคัญนะคะที่ว่าทำไมเราจะต้องมาจัดกิจกรรมในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามซึ่งได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ จังหวัดมหาสารคามเคยเป็นเจ้าภาพจัดทั่วประเทศไหม
ยังค่ะสำหรับกีฬามหกรรมไทยคัพเนี่ยจังหวัดมหาสารคามยังไม่เคยได้รับการ ให้เป็นเจ้ายังไม่ได้รับการอะไรให้เกียรตินะคะแต่ว่ามาครั้งนี้นะคะครั้งนี้เนื่องจากว่า อาจจะเป็นอานิสงส์นะคะแห่งการที่เราได้เป็นเจ้าภาพกีฬาเยาวชนแห่งชาติเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ
อ๋อ
ทางกระทรวงก็เห็นว่าจังหวัดมหาสารคามมีความพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่การแข่งขันบุคลากรสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผู้บริหารของจังหวัดแล้วก็เนื้อสิ่งอีกใดก็คือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามนะคะเป็น ผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรเจ้าภาพเจ้าบ้านที่ดีนะคะเจ้าบ้านที่ดีที่
เจ้าบ้านที่ดี
คอยต้อนรับนะคะแขกผู้มาเยือนนะคะด้วยมิตรจิตมิตรใจนะคะก็เลยเป็นที่ประทับใจของหลายๆส่วนด้วยกันก็เลยได้รับเกียรติตรงนี้ค่ะ
ค่ะก่อนที่จะถึงในช่วงระหว่างการแข่งขันที่เราจะเป็นเจ้าภาพคัดเลือกตัวแทนเขต4ภาคอีสานตอนบนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ในระหว่างนี้ทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร่วมกับท้องถิ่นชุมชนต่างๆดำเนินการจัดแข่งขันกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
ค่ะในส่วนที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เตรียมตัวแทนนะคะตัวแทนที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดนะคะเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมาก็จะเป็นการแข่งขัน
ค่ะ
กีฬาฟุตบอลนะคะรุ่นประชาชนชายนะคะรุ่นประชาชนชายทีนี้ก็ได้แก่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ
อืม อ๋อ เราได้ตัวแทนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะได้ตัวแทนแล้วเพราะว่าเขาจะแข่งทั้ง13อำเภอนะคะรุ่นประชาชนชายเนี่ยจะแข่งทั้ง13อำเภอแล้วก็ปรากฏว่าตัวแทนจากอำเภอเมืองมหาสารคามนะคะก็เป็นตัวแทนของจังหวัดมหาสารคามนะคะส่วนรุ่นอาวุโสนะคะรุ่นอาวุโสฟุตบอลรุ่นอาวุโสเนี่ย
ค่ะ อาวุโสนี่อายุเท่าไหร่คะผอ
อายุ40ปีขึ้นไป
อ๋อ 40 ปีนี่อาวุโสแล้วเหรอโอ้ย
นะคะ40 ปีขึ้นไปนะคะเรียกว่าอาวุโสนะคะก็แข่งกันสนุกสนานมากนะคะที่สนาม วิไล พละของเรานะคะก็ได้แก่ทีมอำเภอโกสุมพิสัยนะคะได้เป็นตัวแทนนะคะแล้วก็อันหนึ่งที่จะเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดมหาสารคามก็คือ
อ๋อโกสุมพิสัย ค่ะ
กีฬาพื้นบ้าน
อืม
กีฬาพื้นบ้านกีฬาพื้นบ้านนะของมหาสารคามนะถือว่าเป็นหน้าเป็นตานะน้องกุ๊กไก่ค่ะเพราะว่า
มีอะไรบ้างคะ
ได้เป็นตัวแทนเขตด้วยนะทุกปีที่ผ่านมาจะ เป็นตัวแทนเขตอีสานเนี่ย10จังหวัดอีสานตอนบนแล้วก็ไปแข่งระดับประเทศได้รองแชมป์ด้วยนะแต่ว่าปีนี้เนี่ยคาดว่าจะได้แบบตั้งใจอยากจะเป็นแชมป์ประเทศนะคะน่าเป็นแชมป์ประเทศเพราะว่า
อ๋อจะเป็นแชมป์ประเทศ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ความสำคัญกับ กีฬาพื้นบ้านโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอโกสุมนะคะที่แบบประกาศปุ๊บประกาศรับสมัครการแข่งขันพี่น้องชาวอำเภอโกสุม
มากันพรึบเลย
มา <laughs> สนุกสนานมากนะคะสนุกสนานคือได้รับความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นทางท่านนายกอบต.เองทางปลัดทางพี่น้องที่อยู่ในชุมชนที่รักนะคะรัก
ค่ะ
กีฬาพื้นบ้านเพราะว่ามันก็เป็นกีฬาที่อยู่ในวิถีชีวิตของเรามาตั้งแต่
ค่ะ
อ้อนแต่ออกเนาะแล้วก็สนุกสนานด้วยไม่ต้องไปแบบมีเทคนิคอะไรมากมายนะคะแต่ว่าต้องฝึกฝนนะคะเห็นช่วงทำการแข่งขันเนี่ยคือ
อ่า ค่ะ
คนผู้ชมก็ สนุกเชียร์แล้วก็มีความสุขนะคะเชียร์แล้วก็มีความสุขก็เลยอยากจะ ก็อยากจะเชิญชวนเนาะในช่วงมันจะมีแข่งขันกีฬาพื้นบ้านในวันพิธีปิดก็คือวันที่8
วันที่อ๋อ เราไปกำหนดโปรแกรมวันนั้นค่ะ
วันที่ 8นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีต่างจังหวัดเข้ามาร่วมทำการแข่งขันกับเราด้วย
อืม
ไปดูนะว่าพี่น้องชาวจังหวัดตัวแทนของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยจะ สู่ชัยชนะได้หรือไม่นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของชนิดกีฬาทั้งกีฬาสากลและกีฬาพื้นบ้านนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่เราพูดกันไปเยอะเลยคือความร่วมมือของชุมชนในท้องถิ่นและภูมิภาคของพื้นที่ของแต่ละชุมชนนะคะอยากจะทราบว่าเราแบ่งการแข่งขันออกเป็นประเภทอะไรบ้างแล้วก็ใครที่สามารถเข้ามาเป็นนักกีฬา การแข่งขันไทยคัพครั้งนี้ได้บ้าง
ค่ะก็ อยากจะนำเรียนอย่างนี้นะคะว่ากีฬาที่ใช้ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะมีอยู่9ชนิดกีฬาด้วยกัน
อืมค่ะ
นะคะ9 ชนิดกีฬาด้วยกัน ก็จะมีฟุตบอลประชาชนทั่วไป
อ๋อมีฟุตบอลนะคะฟุตบอลนี้เฉพาะชายไหมหรือว่าชายหญิง
ใช่ค่ะเฉพาะชายค่ะแล้วก็ฟุตบอลอาวุโสที่คุณกุ๊กไก่บอกว่าอายุเท่าไหร่นะคะก็คือ40ปีขึ้นไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกีฬาพื้นบ้านนะคะมีกีฬาพื้นบ้านเดี๋ยวจะนำรายละเอียดว่ากีฬาพื้นบ้านนี่มีประเภทไหนบ้างนะคะแล้วก็มีเซปักตะกร้อนะคะเซปักตะกร้อนี่จะมี
ค่ะ ค่ะ ตะกร้อนะคะ
ทั้งชายทั้งหญิงนะคะเซปักตะกร้อ
ค่ะอ๋อมีตะกร้อหญิงด้วย
ใช่
รุ่นอายุล่ะคะ
16ปีค่ะไม่เกิน 16ปีนะคะ
อ๋อไม่เกิน 16ปีนะคะ
ใช่ใช่ไม่เกิน 16
ไม่มีอาวุโสใช่ไหมตะกร้อ
ไม่มีค่ะ
<laughs> อายุมากแล้วอาจจะกระโดดไม่ขึ้นใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ แล้วก็จะมีตะกร้อลอดห่วง
แล้วมี อ๋อมีตะกร้อลอดห่วงด้วยนะคะ
สากล นะคะ มีเปตองนะคะเปตองนี่ก็คือชายหญิง
ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้เป็นรุ่นประชาชน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็วอลเลย์บอลนะชายหญิงแล้วก็ไม่เกิน 16 ปี กรีฑาก็ไม่เกิน 16 ปี
ค่ะ
นะคะ แล้วก็สิ่ง มีอีกอย่างหนึ่งก็คือการประกวดกองเชียร์
อืม
มีการประกวดกองเชียร์นะคะ ในวันพิธีปิดก็คือวันที่ 8 นะคะ
แสดงว่าการประกวดกองเชียร์เนี่ยก็จะต้องเป็นการประกวดของจังหวัด
ของเขตนะคะระดับเขต
ของไม่ค่ะของจังหวัดในระดับเขต 10 จังหวัดนี่ใช่ไหมคะมาประกวดกัน
อ๋อใช่ใช่10 จังหวัด ใช่ใช่ใช่
คงสนุกสนานน่าดูเลยนะคะ
ค่ะ
กำหนดช่วงวันแข่งขันคือช่วงวันที่1ถึง8ใช้สถานที่ที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ ที่สนามสถาบันการพละศึกษานะคะ จังหวัดมหาสารคามของเรา
เออก็ดีเหมือนกันนะคะแข่ง
ค่ะ
กีฬาทุกชนิดเลยใช้ที่นั่นหมดเลย
ใช่ค่ะใช่
อ๋อดีดีค่ะเราก็จะได้ไปเชียร์กันแบบคึกคักเลยนะคะเพราะว่ายังไงแม้เราจะได้เป็นเพียงแค่เจ้าภาพของการจัดแข่งขันรอบคัดเลือกตัวแทนเขต4อีสานตอนบนแต่แหมมันก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆมีหลายคนเดินทางเข้ามาที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็มาร่วมแข่งขันมาร่วมท่องเที่ยวแต่สิ่งที่เราได้เนี่ยเราได้การเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็เคยได้รับคำชมนี้มาแล้วจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ทราบว่ากิจกรรมนอกจากจะแข่งกีฬาแล้วเรายังจัดกิจกรรมมหกรรมอาหารเสริมเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นเหมือนกันนะคะ ที่ส่งเสริมให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เข้ามามีส่วนร่วม นอกจากจะเป็นกีฬาพื้นบ้านนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ งานมหกรรมอาหารนะคะซึ่งในงานมหกรรมอาหารเนี่ยทาง
ค่ะ
เทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะ เป็น เจ้าเขาเรียกว่าเจ้าภาพนะคะ
คนดำเนินการ
เจ้าภาพหลักนะคะ ซึ่งในงานก็จะ ดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 8 เหมือนกัน แต่ว่าเป็นช่วงตอนเย็นนะคะ
อ๋อ
กลางคืนเนาะ
ที่ไหนคะ
ที่หน้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ นะคะ
อืม
นอกจากจะมีอาหารอร่อยๆนะคะ จาก เครือข่ายนะคะพี่น้อง ที่ผู้ประกอบการนะคะของมหาสารคามแล้วก็อาจจะมี มาจากที่เป็นเครือข่ายของจังหวัดมหาสารคามนะคะนำอาหารอร่อยๆมาให้ผู้ที่สนใจนะคะได้จับจ่ายซื้อขายนะคะ แล้วก็ซื้อไปชิมดูนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของสินค้าโอท็อปด้วยนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมี ศิลปะ การแสดงอะไรต่างๆนะคะของน้องๆหนูๆหรือว่านักศึกษานะคะในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามมาให้กับ
มีการแสดง
ผู้ที่สนใจนะคะไปชมตลอดทั้ง 8 วันนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะพี่น้องไม่ว่าจะอยู่ในเขตเทศบาลเองหรือว่าอยู่ในส่วนต่างๆของอำเภอนะคะก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะคะ มาดูมาให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจในเรื่องของการ แข่งขันดูนักกีฬาแล้วก็ เย็นๆก่อนจะกลับบ้านก็แวะมาชิมอาหารอร่อยๆอีกสักที่หนึ่งที่หน้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ค่ะ
ค่ะก็ไม่ไกลนะคะเพราะว่าสถาบันการพละศึกษากับเสริมไทยคอมเพล็กซ์ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานมหกรรมอาหารก็อยู่ใกล้กันนิดเดียว
อยู่ใกล้ๆกัน
ช่วงแข่งกีฬาแข่งเสร็จปุ๊บมาทานข้าวหรือว่ามาทานอาหารก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วการตอบรับเป็นยังไงคะทั้งในส่วนของผู้ที่จะมาขายสินค้าในงานมหกรรมอาหารแล้วก็กองเชียร์รวมไปถึงนักกีฬาที่จะมาร่วมแข่งขัน
ในประเด็นของเรื่องงานมหกรรมอาหารนะคะซึ่งทราบตอนนี้ก็คือ มีผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมประมาณ40บูธด้วยกันนะคะ
โอ้ 40 ล้านค้าแล้วเนาะ
เต็มหน้า <laughs> เสริมไทยคอมเพล็กซ์นะคะ
เต็ม
จัดเต็มนะคะ ก็ลองดูว่าเขาก็ทางเทศบาลก็อุบไว้นิดนึงว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มีการแถลงข่าวนะคะมีการแถลงข่าวก็จะมีรายละเอียดว่ามีสินค้าอะไรบ้างอะไรต่างๆก็คงจะเป็นหน้าที่ของทางท่านนายกเทศนะคะที่จะมาให้ข้อมูลตรงนี้ในวันพรุ่งนี้ที่แถลงข่าวที่สำนักงานการท่องเที่ยวนะคะ
อ๋อค่ะเออใช่เนาะ ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของนักกีฬานะคะในส่วนของนักกีฬาเนี่ย ก็ได้รับการตอบรับนะคะจาก9จังหวัด10กับจังหวัดเรานะคะจังหวัดมหาสารคามเป็นจังหวัดที่ส่งการแข่งขันเยอะที่สุด <laughs> นะคะทุกประเภทนะคะทุกประเภทก็ถือว่า เปิดโอกาสนะคะให้ ท้องถิ่นได้เข้ามามีส่วนร่วมเพราะว่าเราก็ไม่ต้องเดินทางไกลใช่ไหมคะถ้า
อืม
ไปแข่งจังหวัดอื่นก็ค่อนข้างที่จะ เดินทางไกลแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ
เพราะเราแข่งอยู่ที่จังหวัดเราเองเนาะ
แข่งอยู่ที่จังหวัดเรานะคะก็กองเชียร์นะคะตอนนี้นะกองเชียร์ที่จะสมัครเข้าร่วมทำการแข่งขันนะคะประมาณ8ทีม ก็คิดดูว่าคงจะเต็มอัฒจันทร์
เขาไม่ได้กำหนดเหรอคะว่าส่งกี่ทีมก็ได้
ทั้งหมด จริงๆเขาให้ส่งแบบจังหวัดละทีม
จัง
เผอิญว่าต่างจังหวัดก็ส่งมาบ้างแต่ว่าก็เป็นจังหวัดใกล้ๆเพราะว่ามันก็
อืม มันต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็ใช้จำนวนคนเนาะ
มันต้องใช้อุปกรณ์เยอะก็เลยเขาก็เลยให้สิทธิ์จังหวัดมหาสารคามในการจัดแข่งกองเชียร์ก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ
อื ม กองเชียร์ ค่ะ
เกือบทุกอำเภอนะ เกือบทุกอำเภอที่แบบบางอำเภอเล็กเขาก็จะรวมตัวกัน
อืม
นะคะรวมตัวกันก็แล้วก็ทางสถาบันการพละศึกษาก็ส่งทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันทางม.มหาสารคามก็ ส่งเข้ามาร่วมเพราะว่าเป็นรุ่นประชาชน
ค่ะ
นะคะก็ คิดว่าคงจะสนุกสนานเนาะอย่างน้อยก็คือได้เห็นความ ร่วมมือร่วมใจกับของพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามที่ให้ความสำคัญกับตรงนี้นะคะถึงแม้ว่าไอ้เรื่องของชนะไม่ชนะเป็นเรื่องเป็นอีก ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าในครั้งนี้เรามองที่ในเรื่องของการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนที่จะให้ความร่วมมือและก็ต้อนรับผู้มาเยือนนะคะส่วนในเรื่องของกีฬาที่ส่งกันครบทุก ทุกจังหวัดก็คือฟุตบอลประชาชน แล้วก็ฟุตบอลอาวุโส
อื ม อาวุโส
นะคะ นี่คือเป็นหัวใจของงานมหกรรม
ค่ะ
กีฬาท้องถิ่นครั้งนี้ค่ะ
ค่ะแล้วที่ผ่านมาแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นเจ้าภาพล่ะคะเรามีโอกาสได้เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศที่จัดแข่งขันในระดับประเทศบ้างไหมสำหรับทีมของจังหวัดมหาสารคาม
ทีมจังหวัดมหาสารคามนะคะ ที่ผ่านมานะคะสถิติที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมี ที่เราส่งไปร่วมทำการแข่งขันก็จะเป็นทีมประชาชนชายนะคะแต่ว่าทีมแล้วก็แล้วก็ทีมอาวุโสทีมอาวุโสเนี่ยเราจะเข้าไป สู่ในเรื่องของรอบ สี่ทีมสุดท้ายของเขต
อืม
นะคะทุกไม่1 2 3 4เนี่ยคืออยู่ใน
ติดอยู่ในขณะนี้ตลอดเนาะ
ติดอยู่ใน ใช่แต่ว่ายังไม่ถึงระดับประเทศนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
การรวมทีมหรือว่าในเรื่องของความฟิตนะเพราะว่าอาวุโสไงนะคะอาวุโสจะต้องใช้แบบความฟิตของร่างกาย
และอีกอย่างหนึ่งเราต้องมีงานประจำใช่ไหมคะกีฬานี่เราอาจจะใช้เวลาเลิกงานหลังเลิกงานอืม
ใช่ใช่ใช่ทีนี้แต่ว่าสิ่งที่ เป็นหน้าเป็นตาเขาเรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาเพราะว่าทุกปีที่มีทำการแข่งขันเนี่ย กีฬา พื้นบ้านเนี่ยจะเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศของระดับประเทศ
อืม
ได้ที่สองนะคะรองจากจังหวัดปทุมธานี
โอ้โห
นะคะ ที่ถือว่า เขาก็เตรียมทีมดีนะคะเพราะว่ากีฬาพื้นบ้านเนี่ยเขาจะเอาคะแนนรวม
มีอะไรบ้างคะกีฬาพื้นบ้าน
กีฬาพื้นบ้านนะคะก็อยากจะนำเรียนว่าที่ทำการแข่งขันนะคะก็จะมีชักเขยอ
ชักเขยอค่ะ
ประเภททีมชาย7คน
อืม
น้ำหนักรวมทั้งทีมไม่เกิน650กิโล <laughs> ไม่เกินนะแต่ไม่ต่ำกว่า600กิโลนะคะ
อืม
แล้วก็ประเภททีมหญิง7คนนะคะน้ำหนักรวมทั้งทีมไม่เกิน550กิโลแต่ไม่ต่ำกว่า500กิโลกรัมนะคะแล้วก็ประเภทที่2ก็คือวิ่งเปรี้ยวอุ้มแตงโม จำนวนนักกีฬาชายหญิงรวมกัน 10 คน
ทำไมต้องเป็นแตงโม
<laughs> นั่นสิ <laughs> เนี่ยแหละต้องมาติดตามว่าทำไมต้องเป็นแตงโมทำไมไม่เป็นอย่างอื่น
ใช่
<laughs> นะคะ
อุ้ม อุ้มอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหม
อุ้มอย่างอื่นไม่ได้ <laughs> นะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นผลไม้ที่หาได้ง่ายหรือเปล่า
ลอง หาได้ง่ายแล้วก็มันเขาก็มีเทคนิคในการอุ้มด้วยนะไม่ใช่อุ้ม
เพราะมันลื่นไง
ใช่ <laughs> นะคะแล้วจะเห็นความสนุกสนานค่ะคุณกุ๊กไก่คะแล้วก็มีวิ่งกระสอบ
วิ่งเอออันนี้ก็น่าสนุกนะ
วิ่งกระสอบเนี่ยก็จะมีประเภทบุคคล ชาย100 เมตรนะคะแต่ว่าต้องเป็นอายุ26ปีขึ้นไป
ค่ะ อืม
แล้วก็100 เมตรหญิง100 เมตรหญิงก็26ปีขึ้นไปนะคะแล้วบุคคลนะคะประเภทบุคคลเนี่ย100 เมตร200 เมตรชายนะคะ 6 คน200 เมตรหญิงนะคะแล้วก็วิ่งผลัดกระสอบ4คูณ100ทีมชาย
ค่ะ โอ้มีวิ่งผ่านกระสอบด้วย
มีด้วยแล้วก็4คูณ100 เมตรนะคะทีมหญิงนะทั้งสองรุ่นนี้จะอายุต้อง21 ปีขึ้นไปเขาก็จะระบุนะคะแล้วก็
ค่ะ อายุมากแล้วเหนื่อยเนาะ
ประเภ <laughs> ทที่4ก็คือวิ่ง3ขา
<laughs> อันนี้สนุก
วิ่ง3ขานะคะก็จะเหมือนกันนะคะว่า มีชาย100 เมตรหญิง100 เมตรชาย200 เมตรหญิง200 เมตรนะคะแล้วก็วิ่งผลัด3ขาเหมือนกัน
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็วิ่งตะขาบ
วิ่งยังไงคะ
วิ่งตะขาบเนี่ยประเภททีมชาย6คนอายุ25 ปีขึ้นไป นะคะแล้วก็ประเภทหญิง6คนก็เอาประเภททีมหญิง6คนก็อายุ25 ปีขึ้นไปตะขาบ
โอ้ย มันต้องฝึกเหมือนตะขาบเดินอะ
ก็ ใช่
ใช่ไหมคะ
ก็ความพร้อมเพรียงเนาะ
<laughs>
ความพร้อมเพรียงนี่เราเป็นทีมไง
ใช่ใช่
มันบ่งบอกถึงการทำงานเป็นทีมนะคะแล้วก็
อืม
อันสุดท้ายนี่อ้วนผอมผจญภัย
ทำยังไงเนี่ย
<laughs> พอฟังแล้วก็หัวเราะนะคะอ้วนผอม ผจญภัยเนี่ยประเภททีมชาย2คนน้ำหนักไม่ต่ำกว่า90กิโลกรัม1คนและน้ำหนักไม่เกิน65กิโลกรัม1คน ก็จะเป็นเหมือนลักษณะ กินวิบากไหม
อุ้ม คล้ายๆอุ้มกันเปล่าน่าจะมี
ไม่มั่นใจผอ.ก็ยังไม่เคยได้เห็น แต่ว่าถ้าสมมติว่าพอวันแข่งจริงๆเนี่ย กีฬาชนิดนี้เนี่ยกีฬาชนิดนี้ถ้ามันไม่มีคนสมัครเขาก็จะปรับเป็นอย่างอื่น
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือในหลักการ
แต่คือแข่งวันที่8วันเดียวเท่านั้นเองเหรออื
วันใช่วันที่8 วันเดี๋ยวเขาจะเริ่มแข่ง
ม
กีฬาเนี่ยกีฬาพื้นบ้านจะเริ่มแข่งตั้งแต่รายงานตัวตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยนะแข่งทั้งกรีฑาด้วยทั้งกีฬาพื้นบ้านด้วยในวันที่8วันพิธีปิด
ค่ะ น่าสนุกนะคะนอกจาก
วันเดียว
เราจะได้เห็นพัฒนาการของประชาชนในจังหวัดมหาสารคามเกี่ยวกับการกีฬาสากลแล้วเรายังจะเห็นความรักความสามัคคีความสนุกสนานในกีฬาพื้นบ้านด้วยนะอยากไปดูกีฬาชนิดไหนที่เมื่อสักครู่ผอ.ต๋อมเล่าให้ฟังก็ต้องไปนะคะอยากให้ผอ.ต๋อมได้พูดย้ำอีกนิดนึงกำหนดการค่ะ 1-8 พฤศจิกายนเนี่ยของเรามีอะไรบ้างตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย
ค่ะตั้งแต่วันแรกนะคะในเรื่องของ สนามการแข่งเรื่องของการแข่งขันกีฬาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
นำเรียนนิดนึงนะคะว่าวันที่31เนี่ยจะวันที่31ตุลานะคะตั้งแต่ 9 โมงเช้าเนี่ยก็จะมีการ ประชุมผู้จัดการทีม
ค่ะ
จับสลากแบ่งสายนะคะทั้ง10จังหวัดนะคะที่ห้องประชุมที่ สถาบันการพละนะคะแล้วก็จะมีการแถลงข่าวโดย ทางบริษัทสิงห์นะคะซึ่งจะเป็นผู้ดำเนินการตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะพอวันที่1เนี่ยวันที่1ก็จะเริ่มทำการแข่งขันนะคะฟุตบอลนะคะฟุตบอลทั้ง2ประเภทก็คือประชาชนชายแล้วก็ประชาชน
อืม
อาวุโส แล้วก็จะมีวอลเลย์บอลมีตะกร้อนะคะมี เปตองนะคะอันนี้ก็จะแข่ง ไปเรื่อยๆนะคะจน แต่ว่าพอไปถึงวันที่8ปุ๊บเนี่ยวันที่8เนี่ย ก็จะมีการแข่งขันกรีฑา นะคะตั้งแต่กรีฑากับ กีฬาพื้นบ้านที่ดิฉันได้นำเรียนว่า มีชนิดใดบ้างนะคะก็จะแข่งตั้งแต่เช้า
ค่ะ
แต่พอช่วงบ่ายเนี่ยพอช่วงบ่ายพิธีจะเริ่มพิธีปิดเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขัน ในพิธีปิดจะมีการแข่งขัน
กีฬาคู่ปิดสนาม
คู่ก็คือฟุตบอลประชาชนกับฟุตบอลอาวุโส
ฟุตบอล อืม
แต่ว่าในช่วงของขั้นรายการเนี่ยจะมีการแข่งขันกองเชียร์
อ๋อ
นี่แหละจะมีการแข่งขันกองเชียร์
ความสนุกมันอยู่ที่นี่แหละใช่ไหม
อยู่ที่นี่นะคะตั้งแต่ พิธี ปิดก็จะเริ่มตั้งแต่ขบวนพาเหรดเข้ามาเลยนะคะขบวนพาเหรดอะไรเสร็จเรียบร้อยถึงจะมีการแข่งขัน ฟุตบอลประชาชนนะคะแล้วก็จะประกวดกองเชียร์เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงนะคะซึ่ง
อืม
ก็ในพิธีปิดเนี่ยก็จะได้รับเกียรติจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะคะท่านนพวัฒน์สิงห์ศักดาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดคงต้องนั่งยาวนะคะนั่งชมและเชียร์นะคะตั้งแต่
ให้กำลังใจด้วย
ค่าให้กำลังใจนะคะว่าเป็นจังหวัดไหนที่ได้เข้าสู่เส้นชัยแล้วก็จะเป็นตัวแทนของ10จังหวัดอีสานตอนบนเข้าร่วมทำการแข่งขัน
ค่ะ
ระดับประเทศนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ต่อไปนะคะก็
เขากำหนดวันหรือยังคะที่นครสวรรค์
นครสวรรค์เนี่ย8ถึง17มกราคม 2557นะคะที่สนามกลางนะสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ปีหน้า ค่ะ วันที่1เรามีพิธีเปิดไหมคะพี่ต๋อม
วันที่1เนี่ยจะมีพิธีเปิดในเรื่องของงานมหกรรมอาหาร
อ๋อตอนเย็น
ที่ตอนเย็นนะคะก็เนี่ยก็จะมี2ส่วนด้วยกันนะคะก็อยากจะให้ข้อมูลนะคะเพื่อ
ค่ะ
บางทีนะคะวันช่วงนี้มันเราก็ตรงกับงาน งิ้วบ้านเราด้วยเนาะ
2 ถึง 9 พฤศจิกายนคงจะคึกคักน่าดูนะ
นั่นสิ คึกคักเมืองมหาสารคามคงจะแบบ ไปงานงิ้วเสร็จก็ไป
แวะมากิน
มางาน
งานมหกรรมอาหารต่อค่ะ
<laughs> ประมาณนี้มีหลายที่ให้เลือกนะคะ
ค่ะ ในส่วนของสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมหาสารคามตอนนี้เราได้มีการพัฒนาในส่วนของกีฬาและการท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคามเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ในปี57ของจังหวัดยังไงบ้างคะ
ในส่วนของ ด้านการกีฬานะด้านการกีฬาตอนนี้นะคะของสำนักงานเราก็มีภารกิจที่สำคัญอยู่ก็คือในเรื่องของ ส่งเสริม กีฬามวลชนนี่แหละค่ะกีฬามวลชน
ไทยครับ
นะคะไทยคัพนี่แหละที่มวลชนนี่ก็มันก็ครอบคลุมถึงทุกเพศทุกวัยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของ
ค่ะ
อยู่พี่น้องประชาชนนะคะความ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะเขาเรียกว่าป้องกันเนาะเป็นวัคซีนในการป้องกันเรื่องของสุขภาพนะคะอันนี้ก็คือบทบาทภารกิจของเราส่งเสริมให้เล่นกีฬานะออกกำลังกายนะคะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ จัดการแข่งขัน กีฬาขั้นพื้นฐานก็
อืม
หมายความว่าเป็นนักเรียนนะคะนักศึกษา
กีฬาเหมือนกีฬานักเรียนนักศึกษา
เป็นกีฬาสากลนะคะเป็นกีฬาสากลแต่นะคะเป็นในเรื่องของขั้นพื้นฐานเป็นกีฬาสมัครเล่น ไม่ใช่อาชีพ
ไม่ใช่ทีมชาติ
ไม่ใช่นะคะคือก็คือเปิดโอกาสให้ ผู้ที่สนใจที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขัน อยากจะประลองนะคะประลองฝีมือตัวเองก็สามารถที่จะ เดินเข้ามาในช่วงของสมัครในช่วงที่เขามีโครงการนะคะ
อืม
อันนี้ก็เปิดครอบคลุมเป็นแต่ว่านักเรียนของนักกีฬาของเราจะอายุไม่เกิน18ปี
ค่ะ
อันนี้ก็คือเราได้คิดว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของ ชาวจังหวัดมหาสารคามที่ได้ร่วมส่งเสริมนักกีฬานะคะสมัครเล่นซึ่งในปีนี้เราก็ได้คัดเลือกนะคะคัดเลือกนักกีฬาที่เป็นตัวแทนของจังหวัดเข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติรอบคัดเลือกนะคะระดับเขตเหมือนกันนะคะระดับเขต4ก็คือ10จังหวัดอีสานตอนบนที่จังหวัดสกลนครในช่วงวันที่
อืม
18นะคะพฤศจิกา18ถึง28พฤศจิกาที่ เขาเรียกว่าหนองหานหลวงเกม
อ๋อนักเรียนนักศึกษาของเราก็ไปคัดเลือกอยู่ที่นั่น
ใช่ ครั้งนี้นะคะเราก็มี ตัวแทนนะคะนักกีฬานะคะ เข้าร่วมทำการแข่งขันรวมทั้งผู้ฝึกสอนแล้วด้วยแล้วก็ประมาณ320ชีวิตด้วยกันนะคะที่จะ
โอ้เดี๋ยวไป เดือนหน้าก็ต้องเดินทางไปแล้ว
เข้าไป ใช่หลังจากแข่งขันกีฬาไทยคัพเสร็จก็พาคณะไปแข่งขันต่อนะคะก็ถือว่าถึงแม้ว่านะคะ
ใช่ อืม
ของเราอาจจะไม่ใช่มือเขาเรียกว่าก็พัฒนา
กีฬาอาชีพ
ไม่ใช่กีฬาอาชีพแต่ว่าก็มีบาง เรียกว่าบางชนิดกีฬาที่สามารถที่จะพัฒนาไป สู่กีฬาอาชีพได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ เราก็คงจะได้เห็นในกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ผ่านมาแล้วนะคะว่ากีฬาส่วนใหญ่เนี่ยก็พัฒนามาจากกีฬาพื้นฐานอย่างนักเรียนนักศึกษานี่แหละแล้วก็เข้าสู่เรื่องของความเป็นนักกีฬาทีมชาติหรือว่ามืออาชีพต่อไปนะคะสุดท้ายของรายการค่ะเวลาใกล้จะหมดแล้วให้ผอ.ได้เชิญชวนมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทยที่เราจะเป็นเจ้าภาพในวันที่
ค่ะ
1-8 ของเขต4อีสานตอนบนเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ในโอกาสนี้นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามนะคะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ขอนแก่นนะคะก็อยากจะ ถือโอกาสนี้ได้ เชิญชวนมาร่วมชมร่วมเชียร์นะคะให้กำลังใจนักกีฬาที่เป็นลูกหลานหรือว่าเป็นเพื่อนนะคะที่เข้ามาร่วมทำการแข่งขันณสนามกีฬาสถาบันการพละศึกษานะคะวิทยาเขตมหาสารคามนะคะแล้วก็สนับสนุนนะคะในเรื่องของเสื้ออาหารรสชาติอร่อยสะอาดปลอดภัยนะคะโดยฝีมือของคนมหาสารคามที่หลากหลายชนิดนะคะที่ บริเวณหน้าห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะคะในช่วงวันที่ 1-8 นะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านแล้วก็พรุ่งนี้นะคะน้องครูไก่พรุ่งนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะคะไปร่วมรับฟังการแถลงข่าวนะคะ จัดการแข่งขันนะคะโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามท่านยิ่งยศธนจันทร์นะคะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการแถลงข่าวนะคะเวลา 14 นาฬิกานะคะที่หน้าสำนักงานการท่องเที่ยวนะคะก็อยากจะเชิญชวนทั้งผู้สื่อข่าวแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ภาครัฐเอกชนได้ร่วมรับฟังค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะที่เราได้แสดงออกถึงความมีทักษะของการกีฬาที่อยู่ในชุมชนทุกพื้นที่ท้องถิ่นของจังหวัดมหาสารคามและที่สำคัญเรายังได้ความรักความสามัคคีเพิ่มเข้ามากับการจัดแข่งขันกีฬาครั้งนี้ด้วยก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ 1-8 พฤศจิกายนนี้ค่ะที่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตประจำจังหวัดมหาสารคามไปร่วมชมและร่วมเชียร์กีฬาไทยคัพกีฬาท้องถิ่นของจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดอื่นๆอีก 9 จังหวัดในเขตภาคอีสานตอนบนกันนะคะวันนี้เวลาของรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามหมดเวลาค่ะท่านผอ.ปราณปิยาพลเยี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมหาสารคามและดิฉันชนกพรโพธิสารลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สาวสวยซึ้งหรือไทย หลงรักใครสารคามงามตรึงอุรา